บทเรียนออนไลน์ วิชา สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนผไทอุดมศึกษา เรื่องทรัพยากรธรรมชาติ ผู้สอน ครูไพวรรณ เบญจมาศหรือครูเพนค่ะ
สวัสดีจ้าเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับครูเพนอีกแล้ว ในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ เด็กๆจ๋าจำได้ไหมคะคาบเรียนที่แล้วเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรคะลูก เก่งมากค่ะ เราเรียนรู้เกี่ยวกับทรัพยากรที่นำมาผลิตสินค้าและบริการใช่ไหมคะ เด็กๆรู้จักแล้วใช่ไหมคะ ว่าสินค้าแต่ละชนิดผลิตมาจากทรัพยากรชนิดใด แล้วเด็กๆจำได้ไหมคะ ทรัพยากรการผลิตมีอะไรบ้างคะลูก มีอยู่ 4 ประเภท อะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ มี 1 ทุน 2 ที่ดิน 3 แรงงาน 4 คือผู้ประกอบการนั่นเองใช่ไหมคะ เด็กๆจ๋าสำหรับวันนี้นะคะลูก เราจะไปรู้จักเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติค่ะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมคะ ทรัพยากรธรรมชาติคืออะไรคะลูก ทรัพยากรธรรมชาติก็เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวเรา แล้วก็มีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของเราด้วย ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติ เด็กๆจ๋าเราไปรู้จักจุดประสงค์ของการเรียนรู้กันก่อนนะคะ
จุดประสงค์ของการเรียนรู้นะคะเด็กๆ มีด้วยกัน 3 ข้อนะคะลูก ข้อที่ 1 นักเรียนสามารถอธิบายเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วไม่หมดไป และทรัพยากรธรรมชาติที่สร้างทดแทนขึ้นใหม่ได้ 2. นักเรียนสามารถอธิบายเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดไปได้ 3. นักเรียนสามารถยกตัวอย่างการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างคุ้มค่าได้ นี่คือจุดประสงค์ของการเรียนรู้เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาตินะจ๊ะเด็กๆ
พร้อมที่จะไปเรียนรู้หรือยังคะเด็กๆ เด็กๆจ๋าในหนังสือเรียนของเด็กๆ จะอยู่ที่หน้า 109 นะคะลูก เราไปรู้จักทรัพยากรธรรมชาติกันนะคะ เด็กๆสามารถเปิดหนังสือเรียนของเด็กๆ เรียนรู้ไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะคะ ทรัพยากรธรรมชาติ หมายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติที่มนุษย์สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ค่ะ เช่น น้ำ ดิน สัตว์ป่า ป่าไม้ น้ำมัน แร่ธาตุต่างๆ อากาศ แสงแดด เป็นต้นค่ะเด็กๆ ทรัพยากรธรรมชาติมีความสำคัญกับเรานะคะเด็กๆ อยากรู้ไหมคะว่ามีความสำคัญอย่างไรบ้าง ความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติก็คือ 1. เป็นแหล่งที่อยู่อาศัย 2. เป็นแหล่งอาหาร 3. เป็นแหล่งที่มาของยารักษาโรค และ 4. เป็นแหล่งที่มาของเครื่องนุ่งห่มค่ะเด็กๆ นี่คือความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาตินะคะลูก เด็กๆจ๋าทรัพยากรธรรมชาติยังสามารถจำแนกได้เป็น 3 ประเภทค่ะเด็กๆ คือประเภทที่ 1 นะคะ 1. ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วไม่หมดไป เช่น อากาศ แสงอาทิตย์ 2. ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วสร้างทดแทนขึ้นมาใหม่ได้ เช่น ป่าไม้ ดิน สัตว์ป่า เป็นต้น 3. ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดไป เช่น แร่ธาตุ น้ำมัน ก๊าซธรรมชาติค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปรู้จักทรัพยากรธรรมชาติทั้ง 3 ประเภทกันนะคะ ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรคะลูก ทรัพยากรธรรมชาติประเภทที่ 1 นะคะลูก คือทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วไม่หมดไป เป็นทรัพยากรที่มีอยู่จำนวนมาก และเกิดขึ้นใหม่ได้ตลอดเวลา เช่น อากาศ แสงอาทิตย์ น้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติต่างๆ ค่ะ แต่ถ้าไม่ดูแลรักษาก็อาจทำให้คุณภาพของทรัพยากรเหล่านี้เสื่อมลง และอาจทำให้เกิดมลพิษได้ เช่น การทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลองทำให้แม่น้ำเน่าเสีย เกิดมลพิษทางน้ำนำมาใช้ประโยชน์ไม่ได้ หรือการเผาขยะ การปล่อยไอเสียจากท่อรถยนต์ ก็จะทำให้เกิดมลพิษทางอากาศได้ เด็กๆ ถึงแม้ทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้จะมีอยู่เป็นจำนวนมาก แต่ถ้าเราไม่ช่วยกันดูแลรักษา ก็อาจทำให้ทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้เสื่อมคุณภาพลง ดังนั้นเด็กๆจ๋าเราต้องช่วยกันดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้นะคะลูก ไม่ทิ้งขยะหรือของเสียลงในแม่น้ำลำคลอง ไม่เผาขยะ ลดการใช้รถยนต์ส่วนตัว เพื่อประหยัดพลังงาน และไม่เพิ่มควันพิษให้กับอากาศ ที่สำคัญนะจ๊ะเด็กๆ ปลูกต้นไม้เยอะๆนะคะ ต้นไม้ช่วยทำให้อากาศบริสุทธิ์ค่ะ เราได้รู้จักทรัพยากรธรรมชาติประเภทที่ 1 แล้ว เราไปรู้จักทรัพยากรธรรมชาติประเภทที่ 2 กันบ้างนะคะเด็กๆ ทรัพยากรธรรมชาติประเภทที่ 2 คือทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วสามารถสร้างทดแทนขึ้นใหม่ได้ เป็นทรัพยากรที่มนุษย์สามารถนำไปใช้แล้วสร้างทดแทนขึ้นใหม่ได้ค่ะ เช่น ป่าไม้ ป่าไม้เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่สามารถเกิดขึ้นใหม่ได้ และสามารถสร้างทดแทนได้ เช่น ถ้าคนไปตัดต้นไม้ก็ต้องปลูกป่าทดแทนใช่ไหมคะเด็กๆ เราไม่ควรตัดต้นไม้ที่เป็นไม้ใหญ่นะคะ เพราะว่ากว่าต้นไม้จะเจริญเติบโตต้องใช้เวลานานเป็นสิบสิบปีเลยค่ะ ต้นไม้ป่าไม้มีประโยชน์กับเรามากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ มีประโยชน์อย่างไรคะลูก ใช่แล้วค่ะ เรานำไม้มาสร้างบ้าน ใช้ทำเชื้อเพลิง เป็นแหล่งยารักษาโรค เป็นแหล่งอาหารของคนและสัตว์ และยังเป็นแหล่งกำเนิดของแม่น้ำลำธารด้วยใช่ไหมคะ ป่าไม้มีประโยชน์มากมายเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ที่สำคัญป่าไม้ยังทำให้อากาศบริสุทธิ์ด้วยนะคะ เด็กๆ ถ้ามีโอกาสชวนคุณพ่อคุณแม่ไปปลูกป่ากันนะคะลูก ทรัพยากรธรรมชาติที่สามารถสร้างทดแทนขึ้นใหม่ได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือสัตว์ป่าใช่ไหมคะเด็กๆ สัตว์ป่าเขาอาศัยอยู่ในป่าใช่ไหมคะลูก ถ้าไม่มีใครไปรบกวนสัตว์ป่าทั้งหลายเขาก็ไม่สูญพันธุ์สามารถขยายพันธุ์ได้ แต่ว่าทุกวันนี้นะคะเด็กๆ มีคนเข้าไปล่าสัตว์ ไปฆ่าสัตว์ก็จะทำให้สัตว์บางชนิดสูญพันธุ์ เด็กๆ รู้จักสัตว์ป่าไหมคะลูก สัตว์ป่ามีมากมายหลายชนิดเลยใช่ไหมคะ เด็กๆ ต้องรู้จักได้แน่เลย รู้จักอะไรบ้างคะ ช้าง สิงโต เสือ ชะนี ลิง กระทิง แรด กวาง โอ้มีเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะลูก สัตว์เหล่านี้เขาอาศัยอยู่ในป่าทำให้ป่ามีความอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมคะลูก ในป่าก็ต้องมีสัตว์ป่าใช่ไหมคะ เราต้องช่วยกันดูแลและอนุรักษ์สัตว์ป่านะคะลูก บอกผู้ใหญ่บอกว่าอย่าไปล่าสัตว์ป่าเลยนะจ๊ะ สัตว์ป่าบางชนิดใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนะคะ เราต้องช่วยกันดูแลอนุรักษ์ไว้ให้ลูกให้หลานของเราได้รู้จักนะคะ สัตว์บางชนิดเด็กๆยังไม่เคยเห็น ยังไม่เคยรู้จักเลยใช่ไหมคะ ในสวนสัตว์เขาก็จะนำสัตว์ป่าบางชนิดที่เป็นสัตว์สงวนที่ใกล้จะสูญพันธุ์นำมาไว้เพื่อเป็นการอนุรักษ์และขยายพันธุ์เพิ่มค่ะเด็กๆ ดังนั้นเราก็ต้องช่วยกันดูแล และอนุรักษ์สัตว์ป่าด้วยนะคะ เพื่อจะได้มีสัตว์ป่าไว้ให้เด็กๆได้ดูได้รู้จักไปนานๆ สัตว์ป่าก็ต้องอยู่คู่กับป่า เพื่อให้ระบบนิเวศของป่าสมบูรณ์ค่ะเด็กๆ ทรัพยากรธรรมชาติที่สามารถสร้างทดแทนขึ้นใหม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือดินค่ะ เด็กๆรู้จักดินไหมคะลูก ดินมีประโยชน์อย่างไรรู้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ดินเป็นแหล่งเพาะปลูกพืช เป็นที่เลี้ยงสัตว์ แล้วก็เป็นที่สำหรับสร้างที่อยู่อาศัยด้วยใช่ไหมคะ ดินมีหลายชนิดนะคะเด็กๆ เช่น ดินร่วน ดินทราย ดินเหนียว ดินแต่ละชนิดก็มีประโยชน์แตกต่างกันไป การใช้ดินในการทำประโยชน์ต่างๆ เขาต้องรู้จักดูแลรักษาดินด้วยนะคะ เพื่อดินจะได้ไม่เสื่อมสภาพค่ะเด็กๆ เขาดูแลรักษาดินอย่างไรรู้ไหมคะลูก เขาปลูกพืชตระกูลถั่วสลับกับพืชชนิดอื่น และปลูกพืชคลุมดินค่ะ เพื่อรักษาแร่ธาตุในดิน และป้องกันการพังทลายของดิน และไม่ควรทิ้งสารเคมี หรือยาฆ่าแมลงต่างๆ ลงไปในดินนะคะ เพราะจะทำให้ดินเกิดการปนเปื้อนเสื่อมสภาพ เมื่อนำมาเพาะปลูกพืชต่างๆ ก็จะทำให้พืชต่างๆ มีการปนเปื้อนด้วยค่ะ และไม่ควรเผาหญ้าหรือเผาสิ่งต่างๆ เพราะจะทำให้หน้าดินถูกทำลาย และไส้เดือนที่อยู่ในดินก็จะตายด้วยค่ะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมลูก ไส้เดือนที่อยู่ในดินทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูกค่ะลูก
สรุปได้ดังนี้นะคะลูก ทรัพยากรธรรมชาติประเภทที่2ที่สามารถสร้างทดแทนขึ้นใหม่ได้ คือ ป่าไม้ ปลูกทดแทนได้ สัตว์ป่าขยายพันธุ์เพิ่มได้ ดินที่เสื่อมสภาพสามารถปรับสภาพได้ ถึงแม้ทรัพยากรเหล่านี้สามารถสร้างทดแทนขึ้นใหม่ได้ แต่เราก็ต้องรู้จักวิธีการรักษาและใช้ประโยชน์จากทรัพยากรเหล่านี้อย่างถูกต้องนะคะเด็กๆ เพื่อเราจะได้มีทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้ไว้ใช้อย่างยั่งยืนนะจ๊ะลูก
เรารู้จักทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วสามารถสร้างทดแทนขึ้นใหม่แล้วใช่ไหมคะ มีอะไรบ้างนะคะลูก ป่าไม้ สัตว์ป่า แล้วก็ดินใช่ไหมคะ เด็กๆจ๊ะ ต่อไปเราไปรู้จักทรัพยากรธรรมชาติประเภทที่3กันนะคะลูก ส่วนทรัพยากรธรรมชาติประเภทที่3เป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไป ทรัพยากรธรรมชาติประเภทนี้ต้องใช้เวลาเป็นล้านล้านปีกว่าจะเกิดขึ้นใหม่ จึงเป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไปและสิ้นเปลืองค่ะลูก เช่น แร่ น้ำมัน ถ่านหิน ก๊าซธรรมชาติ ดังนั้นเราต้องใช้ทรัพยากรธรรมชาติประเภทนี้อย่างประหยัดและรู้คุณค่าค่ะ เด็กๆ รู้ไหมคะลูกว่าทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดไป มีความจำเป็นต่อการดำเนินชีวิตของเราอย่างไร เช่น ก๊าซธรรมชาติเราก็ใช้ในครัวเรือนของเราใช่ไหมคะลูก คุณพ่อคุณแม่ใช้ก๊าซธรรมชาติในการทำกับข้าวในการหุงต้มใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วน้ำมันล่ะคะ น้ำมันเราก็ใช้ในชีวิตประจำวันของเราใช่ไหมคะ ใช้เติมรถยนต์ ใช้เติมเครื่องยนต์ต่างๆ ถ้าเราอยากช่วยกันประหยัดน้ำมัน เราก็ต้องลดการใช้รถยนต์ส่วนตัว หันไปใช้รถสาธารณะใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆ รู้ไหมคะลูกว่าถ่านหินนำมาใช้ทำอะไรรู้ไหมคะ ถ่านหินเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้ในโรงงานผลิตไฟฟ้าค่ะเด็กๆ การใช้ถ่านหินในโรงงานผลิตไฟฟ้าก็ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศนะคะลูก เพราะฝุ่นจากถ่านหินก็จะลอยฟุ้งขึ้นไปในอากาศ โรงไฟฟ้าถ่านหินก็จะสร้างมลพิษในอากาศเช่นกันนะคะ ถ้าเราอยากให้เขาลดปริมาณการใช้ถ่านหิน เพื่อไม่ให้เกิดมลพิษในอากาศ เราก็ต้องช่วยกันประหยัดไฟนะคะเด็กๆ เปิดไฟแล้วก็ต้องปิดไฟนะคะลูก ดวงไหนที่ไม่ใช้ก็ปิดนะคะ และน้ำมันเชื้อเพลิง เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดไปและสิ้นเปลือง เราจึงควรใช้เมื่อจำเป็นและใช้อย่างประหยัดนะคะ เพราะว่าทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดไปมีอยู่อย่างจำกัด เมื่อใช้แล้วก็จะหมดไปทันที ไม่สามารถสร้างทดแทนได้ เพราะทรัพยากรประเภทนี้ต้องใช้เวลาเป็นร้อยเป็นพัน หรือเป็นล้านล้านปีกว่าจะสร้างหรือเกิดขึ้นมาใหม่นะคะลูก ดังนั้นเราก็ควรใช้ทรัพยากรประเภทนี้อย่างประหยัดและคุ้มค่าที่สุดนะคะลูก เรารู้จักทรัพยากรธรรมชาติทั้ง 3 ประเภทแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ เราไปรู้จักวิธีการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างคุ้มค่ากันบ้างนะคะ ว่าต้องปฏิบัติอย่างไรนะคะลูก ทรัพยากรธรรมชาติเป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ ดังนั้นเราต้องรู้จักใช้ทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้อย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุด วิธีการใช้ทรัพยากรธรรมชาติได้อย่างคุ้มค่ามีหลักการดังนี้
วิธีการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างคุ้มค่า มีหลักการดังนี้นะคะ 1. การใช้สิ่งอื่นทดแทน เป็นการลดปริมาณขยะที่อาจเกิดขึ้น เช่น ใช้ตะกร้าหรือถุงผ้าใส่แทนถุงพลาสติก 2. การนำกลับมาใช้ใหม่ เป็นการนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ซ้ำอีก เช่น การนำขวดน้ำที่หมดแล้วนำมาใช้ทำเป็นกระถางต้นไม้เป็นต้น 3. การใช้อย่างคุ้มค่า เป็นการซ่อมแซมสิ่งของที่ชำรุด เช่น นำเสื้อผ้าที่ขาดมาปะชุน แล้วนำมาใส่ได้อีก หรือการใช้กระดาษให้ครบทั้งสองหน้า เพื่อเป็นการใช้สิ่งของอย่างคุ้มค่าค่ะ 4. การนำไปผลิตขึ้นใหม่ เป็นการนำวัสดุที่หมดประโยชน์ใช้สอยแล้ว ไปผ่านขบวนการผลิตให้ได้สินค้าใหม่ เพื่อนำกลับมาใช้ประโยชน์อีกครั้ง เช่น การนำกระดาษที่ใช้แล้วมารีไซเคิลเป็นกระดาษใหม่อีกครั้ง หรือการนำกล่องนมไปผลิตเป็นโต๊ะเก้าอี้อย่างนี้เป็นต้น 5. การปฏิเสธการใช้ เป็นการปฏิเสธการใช้ผลิตภัณฑ์ที่สร้างมลพิษให้แก่สิ่งแวดล้อม เช่น ถุงพลาสติกหรือโฟม โดยใช้ปิ่นโตใส่อาหารแทนการใช้กล่องโฟม หรือการใช้ใบตองใส่อาหารแทนการใช้ถุงพลาสติกหรือโฟม นี่คือหลักการการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างคุ้มค่า คือการใช้สิ่งอื่นทดแทน การนำกลับมาใช้ใหม่ การใช้อย่างคุ้มค่า การนำไปผลิตขึ้นใหม่ และการปฏิเสธการใช้ค่ะ เด็กๆจ๋าเราได้เรียนรู้แล้วก็อย่าลืมนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะลูก ลดการใช้ผลิตภัณฑ์ที่สร้างมลพิษให้แก่สิ่งแวดล้อม เช่น ถุงพลาสติกหรือโฟม รู้จักประหยัดและใช้สิ่งของทุกอย่างอย่างคุ้มค่านะจ๊ะเด็กๆ
เราได้รู้จักทรัพยากรธรรมชาติ และวิธีการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างคุ้มค่ากันแล้วใช่ไหมคะลูก ช่วงคำถามประลองปัญญาเด็กๆจ๊ะเดี๋ยวเราไปตอบคำถามเพื่อทบทวนกันนะคะ
พร้อมไหมจ๊ะเด็กๆ ไปตอบคำถามเพื่อประลองปัญญากันนะคะลูก ไปดูคำถามข้อที่1กันเลยค่ะ คำถามข้อที่1ทรัพยากรธรรมชาติคืออะไร จำได้ไหมคะเด็กๆ ทรัพยากรธรรมชาติคืออะไรคะลูก ใช่แล้วค่ะคำตอบก็คือ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ซึ่งมนุษย์สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ เช่น อากาศ แสงอาทิตย์ น้ำ ป่าไม้ สัตว์ป่า และดิน เป็นต้นใช่ไหมคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ ไปดูข้อที่ 2 กันเลยนะคะลูก ข้อที่ 2 ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดไปมีอะไรบ้างเอ่ย คำตอบก็คือ แร่ต่างๆ น้ำมัน ถ่านหิน ก๊าซธรรมชาตินั่นเอง เก่งมากค่ะเด็กๆ ไปดูข้อที่ 3 กันเลยนะคะเด็กๆ ข้อที่ 3 นะจ๊ะ ทรัพยากรธรรมชาติใดที่สามารถสร้างทดแทนขึ้นใหม่ได้ จำได้ไหมคะเด็กๆ ทรัพยากรธรรมชาติที่สามารถสร้างทดแทนขึ้นใหม่ได้คืออะไรคะลูก เก่งมากค่ะ คำตอบก็คือ ป่าไม้ สัตว์ป่า และดินนั่นเอง สุดยอดเลยค่ะเด็กๆ สรุปได้ว่า ทรัพยากรธรรมชาติคือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ซึ่งมนุษย์สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ จำแนกได้เป็น 3 ประเภทคือ 1. ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วไม่หมดไป เป็นทรัพยากรที่มีจำนวนมากและเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา เช่น อากาศ แสงอาทิตย์ น้ำ 2. ทรัพยากรธรรมชาติที่สร้างทดแทนขึ้นใหม่ได้ เป็นทรัพยากรที่มนุษย์นำมาใช้และสามารถสร้างทดแทนขึ้นใหม่ได้ เช่น สัตว์ป่า ดิน ป่าไม้ เป็นต้น 3. ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดไป ทรัพยากรประเภทนี้ใช้เวลานานหลายล้านปีกว่าจะเกิดขึ้นมาใหม่ จึงจัดเป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไป เช่น แร่ น้ำมัน ถ่านหิน ก๊าซธรรมชาติ ทรัพยากรธรรมชาติเป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ ดังนั้นเราจึงต้องใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างคุ้มค่าเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด และมีทรัพยากรธรรมชาติใช้อย่างยั่งยืน วิธีการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างคุ้มค่า เช่น การใช้สิ่งอื่นทดแทน การนำกลับมาใช้ใหม่ การใช้อย่างคุ้มค่า การนำไปผลิตใหม่ และการปฏิเสธการใช้ จำไว้นะคะเด็กๆ เราได้เรียนรู้แล้วก็อย่าลืมนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันของลูกนะคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะลูก หลังจากที่เราได้เรียนรู้และได้เล่นเกมเพื่อเป็นการทบทวนแล้ว เด็กๆ เข้าใจในบทเรียนไหมคะ รู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าทรัพยากรธรรมชาติทั้ง 3 ประเภทมีอะไรบ้าง
และได้รู้จักวิธีการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างคุ้มค่าแล้วใช่ไหมคะ
ถ้ายังไม่เข้าใจเด็กๆสามารถกลับไปทบทวนในหนังสือ หรือดูคลิปที่คุณครูสอนอีกรอบได้นะคะ ถ้าเข้าใจดีแล้วเด็กๆก็อย่าลืมนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะลูก เราได้รู้จักทรัพยากรธรรมชาติแล้ว เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการนำทรัพยากรต่างๆ มาผลิตสินค้าและบริการแล้วด้วยใช่ไหมคะ เราก็ต้องรู้จักใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุดนะคะลูก รู้จักการประหยัดน้ำประหยัดไฟด้วยนะจ๊ะเด็กๆ ปิดน้ำทุกครั้งที่ไม่ใช้ ปิดไฟทุกครั้งที่ไม่ใช้นะจ๊ะลูก และรู้จักใช้สิ่งทดแทนด้วยใช่ไหมคะ เช่น ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก ใช้ปิ่นโตแทนกล่องโฟมหรือกล่องพลาสติก และที่สำคัญนะจ๊ะเด็กๆ เราต้องรู้จักแยกขยะก่อนทิ้งด้วยนะคะลูก ขยะที่เป็นพลาสติกหรือเป็นกระดาษ สามารถนำไปรีไซเคิลแล้วกลับมาใช้ใหม่ได้ ถ้าเราทุกคนช่วยกันดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติ ใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างประหยัดคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุด เราก็จะมีใช้ไปตลอดนะคะลูก เช่นเคยค่ะเด็กๆ เพื่อเป็นการทบทวนบทเรียนที่เราเรียนมาครูเพนมีกิจกรรมให้เด็กๆทำค่ะ เดี๋ยวเราไปดูใบกิจกรรมกันนะคะลูก
นี่คือใบกิจกรรมของเรานะจ๊ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูคำชี้แจงกันนะคะ ว่าในกิจกรรมนี้เด็กๆต้องทำอย่างไรนะคะลูก คำชี้แจงนะจ๊ะเด็กๆ ให้นักเรียนเติมคำที่กำหนดให้ลงในแผนภาพให้สัมพันธ์กัน มีคำว่า น้ำมัน ต้นไม้ น้ำ ดิน แร่ธาตุ ก๊าซธรรมชาติ อากาศ แสงอาทิตย์ สัตว์ป่า เด็กๆจ๋า เดี๋ยวเราไปดูแผนภาพกันนะคะ ตรงแผนภาพจะมีอยู่ 4 ช่องเด็กๆเห็นไหมคะ ตรงกลางจะเขียนว่าทรัพยากรธรรมชาติ ลูกศรที่อยู่ข้างล่าง จะชี้ไปตรงช่องที่เขียนว่าทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไป ส่วนลูกศรช่องขวามือก็จะเขียนว่า ทรัพยากรที่สร้างทดแทนขึ้นใหม่ได้ และลูกศรที่อยู่ซ้ายมือก็จะชี้ไปที่ช่องที่เขียนว่า ทรัพยากรที่ใช้แล้วไม่หมดไป เด็กๆจ๋านำคำที่คุณครูกำหนดเติมลงในแผนภาพนี้ให้สัมพันธ์กันนะคะ เช่น ช่องซ้ายมือ เขาเขียนว่าทรัพยากรที่ใช้แล้วไม่หมดไป ทรัพยากรที่ใช้แล้วไม่หมดไปมีอะไรบ้างคะลูก ใช่แล้วค่ะ มีอากาศ แสงอาทิตย์ น้ำใช่ไหมคะ เด็กๆก็เติมคำเหล่านี้ลงในแผนภาพให้สัมพันธ์กันนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมลูก แล้วข้อที่เหลือก็อย่าลืมทำเป็นการบ้านนะคะ เสร็จแล้วส่งคุณครูตามวันเวลาที่โรงเรียนกำหนดนะจ๊ะเด็กๆ
ยากไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะลูก เด็กๆจ๊ะอย่าลืมทำใบกิจกรรมข้อที่เหลือเป็นการบ้านนะคะ เสร็จแล้วส่งคุณครูตามวันเวลาที่โรงเรียนกำหนดนะจ๊ะเด็กๆ ทบทวนบทเรียนบ่อยๆนะคะลูก แล้วเราคงได้เจอกันเร็วๆนี้นะคะ เด็กๆก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะจ๊ะลูก เชื้อโรคยังเยอะอยู่นะลูกหมั่นล้างมือบ่อยๆ ไปไหนมาไหนก็ต้องสวมแมสนะคะ แล้วเจอกันในบทเรียนต่อไปนะจ๊ะเด็กๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ